อ่าทุกคนครับอ่าวันนี้จะมา test ปั้มโซล่าเซลล์ให้ดูกันนะครับผมอ่าปั๊มตัวนี้จะเป็นปั้มหอยโข่งเพลาลอยนะครับผม ขนาด สอง นิ้วนะครับผมอ่ามาดูกันครับผม โอเค ตอนนี้โอ้โหแดดดีครับผม น้ำออกเต็มท่อเลยนะครับผม ดูนะครับผมอืมโอเค ไอตัวปั๊มตัวเนี้ยครับอ่าเป็นยี่ห้อ MTEC นะครับผมอ่าท่อน้ำเข้าออกเนี่ยสองนิ้วนะครับผม อ่าตัวเนี้ย ก็เลยกำลัง test อยู่โอเคเลย ผมตอนนี้หูลากสายไฟมา ค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับผม นี่นะครับผม ไล่ตามสายไฟไปก่อน อ่าโอเคอ่าปั๊มตัวนี้ครับผมผมใช้ตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับโมโนนะครับผม ประมาณอ่าสามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผงนะครับ ต่อขนานกันนะครับผม ตัวนี้ โอเคอ่าอันนี้จะเป็นตัว เบรกเกอร์นะครับ อ่าโอเค อันนี้จะเป็นสายไฟที่ต่อมาจากแผงโซล่าเซลล์นะครับผม อ่ะมาดูแผงกันนะครับผม อ่านี่นะครับโอ้แดดดีเลยเต็มเลยวันนี้ ใช้แผงโมโนสองแผงต่อขนานกันครับผม โอเคครับผม โอเคครับผม